ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่อารยธรรมบนโลกมนุษย์ได้ล่มสลายกันอย่างเป็นทางการเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เนื่องจากการระบาดของซอมบี้เชื้อรา ก็เลยทำให้คนที่มีชีวิตอยู่รอดในตอนนี้ครับ พวกเขาพยายามจะทำทุกอย่างให้ตนเองนั้นมีชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวัน และกุญแจของความสำเร็จที่ว่านี้ก็คือการรวมกลุ่มกันขึ้นมา ที่ในตอนนี้ครับก็ได้มีกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มด้วยกัน ที่ตัวซีรีส์ได้มีการพูดถึงกันไปแล้ว อย่างกลุ่มเฟรดามันคือกลุ่มทหารที่ใช้อำนาจทหารในการปกครองอย่างเบ็ดเสร็จกับกลุ่มไฟไฟที่ขายความเสรีภาพครับให้กับคนที่เข้าร่วม และเมื่อแนวคิดของคนสองกลุ่มนี้ไม่ตรงกัน ก็เลยเกิดการปะทะกันครับอยู่บ่อยครั้ง แน่นอนครับว่าทอมมี่น้องชายของโจก็ได้กลายเป็นคนที่อยู่ในร่างแหนี้ด้วย มันก็เลยบีบให้โจพระเอกของเรื่องเนี่ยไม่มีทางเลือกมากนักครับ เขาพยายามจะดิ้นรนทุกอย่าง ออกเดินทางไปกับสาวน้อย ผู้มีภูมิต้านทานต่อเชื้อราไม่กี่คนบนโลก เพื่อตามหาและช่วยชีวิตทอมมี่ก่อนที่ทุกอย่างครับจะสายเกินแก้ สวัสดีครับผมมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง เอช บี โอ Go อย่างเรื่อง The Last of Us ใน อี พี ที่สี่กันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง และมีโฆษณาขึ้นมาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ เมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่ แอดไลน์ แอด มอร์เบิล ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่โจกับแอลลี่ในตอนนี้ยังคงเดินทางกันต่อซึ่งพวกเขาได้มีการแวะพักเพื่อเติมน้ำมัน จัดแจงเสบียงต่างๆครับให้เรียบร้อยก่อนในการเดินทางครั้งต่อไป ซึ่งแอลลี่ก็ใช้โอกาสที่ว่านี้แอบเข้ามาในห้องส่วนตัวครับ เพื่อฝึกในการเล็งปืนที่เธอนั้นแอบหยิบมาจากบ้านของบิลและก็แฟรงค์ โดยที่โจนั้นไม่รู้ตัวมาก่อนว่าแอลลี่ในตอนนี้เธอมีปืนในการครอบครองแล้ว โดยเธอก็ไม่รอช้าครับ หยิบมันออกมาเพื่อจัดเรียงกระสุน ทดลองการลั่นไกต่างๆ อยู่หน้ากระจกเพียงแค่คนเดียว ซึ่งเธอก็ทำมันอย่างมีความสุขและก็สะใจมากๆ ก่อนที่แอลลี่จะจัดแจงมันไว้เหมือนเดิม แล้วเก็บปืนใส่กระเป๋าไว้ ในขณะที่ทางฝั่งของโจครับกำลังทำการเติมน้ำมันใส่รถอยู่ข้างนอก พวกเขาในตอนนี้ต้องแวะเติมน้ำมันทุกๆชั่วโมงเลย โดยโจเองก็ให้เหตุผลว่าน้ำมันครับที่เก่าแล้วจะใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ไม่นานสักเท่าไหร่ ต้องมีการเติมน้ำมันอยู่เป็นระยะระยะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เติมเต็มถังทีครับ ขับได้เป็นวันๆ โดยระหว่างการเดินทางของพวกเขาทั้งคู่เนี่ย แอลลี่ด้วยความน่าเบื่อ ก็เลยหยิบหนังสือของบิลแล้วก็แฟรงค์ขึ้นมาอ่าน ซึ่งมันก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับโจทย์ทายคำต่างๆ เป็นปริศนาครับที่เล่นกันสนุกสนานในสมัยก่อน รวมสุดยอดมุกตลกไว้ในที่เดียวอะไรแบบนั้น อย่างเช่นนะครับ อะไรเกิดก่อนพระจันทร์ก็พระอาทิตย์ยังไงล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าอาทิตย์นั้นมันมาก่อนวันจันทร์แหม่เรียกได้ว่า ห้าบาท สิบ บาทตัวหนังก็เอาครับ แล้วแอลลี่ในตอนนั้นก็ขำตลกอยู่แค่คนเดียว ในขณะที่โจก็ไม่อินกับนางด้วย ก็เลยไล่แอลลี่ครับไปรอในรถเถอะ พวกเขาในตอนนี้ต้องออกเดินทางกันต่อแล้ว แอลลี่ในตอนนี้ครับยังคงสร้างสีสันและความสงสัยในวัยเด็กอยู่เสมอ โดยเธอเองครับก็ค้นรถไม่หยุดหยิบนู่นหยิบนี่ออกมาเล่นอยู่เรื่อย จนไปเจอหนังสือเกี่ยวกับ สิบแปด บวก ซึ่งโจก็เลยสั่งให้เธอครับโยนหนังสือที่ว่านั้นทิ้งไปซะ มันก็เลยทำให้การเดินทางของทั้งคู่ในตอนนี้แทบไม่น่าเบื่อเลยสักนิด แม้บรรยากาศด้านนอกในตอนนี้ครับจะเป็นเหมือนเมืองร้างก็ตาม มาในตอนนี้ครับเต็มไปด้วยซากปรักหักพังต่างๆ ซากอาคารบ้านเมืองครับที่ถูกทิ้งร้างไว้หลายปี รวมไปถึงร่างไร้วิญญาณของพวกซอมบี้เชื้อราต่างๆ ที่ถูกย่อยสลายไปตามกาลเวลาเกลื่อนกลาดถนนอยู่เต็มไปหมด จนทั้งคู่ในตอนนี้ได้ขับรถกันไปเรื่อยๆ จนถึงตอนเย็นครับ ก็จัดการแวะพักในป่าข้างทาง โดยทั้งโจแล้วก็แอลลี่ได้ทำกับข้าวกินด้วยกันอย่างมีความสุข โจครับได้บอกให้เธอนอนพักในคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางกันต่อแล้วกัน เป็นการเดินทางทั้งวันทั้งคืนเลยก็ว่าได้ โดยมีจุดหมายปลายทางครับอยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่าไวโอมิง ซึ่งแอลลี่ในตอนนี้ก็มีความต้องการอยากจะก่อกองไฟมากๆ เพราะว่าอากาศที่หนาวเหน็บ แต่ทว่าโจกลับไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ โดยเขาเองก็ให้เหตุผลว่าตนเองครับไม่ได้กลัวพวกซอมบี้เชื้อราแต่อย่างใด เพราะพวกมันครับไม่ได้มีความฉลาดขนาดนั้น คงไม่ได้เดินทางมาไกลถึงนี่หรอก สิ่งที่โจกลัวในตอนนี้ครับ คือมนุษย์ด้วยกันเองต่างหาก ที่พวกเขาจะยอมทำทุกอย่างครับ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการ ซึ่งก่อนที่แอลลี่จะนอน เธอก็ไม่ลืมจะทิ้งมุกตลกเพื่อถามโจไปว่าทำไมเราต้องปิดตู้เบาๆด้วยล่ะ ซึ่งโจก็ตอบไปนะครับอย่างมั่นใจ ก็เพราะว่าชุดนอนอยู่ยังไงล่ะ เรียกได้ว่าโจครับทันมุกตลกของแอลลี่ทุกอย่าง ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นแอลลี่ก็หลับลงไป ในขณะที่โจครับก็ยืนเฝ้ายามตลอดทั้งคืนเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง ก่อนที่ทั้งคู่ครับจะเริ่มต้นในการออกเดินทางครั้งใหม่ โจก็ไม่ลืมจะต้มกาแฟในการดื่มกินไประหว่างทาง แอลลี่ในตอนนี้ก็ไม่เข้าใจสิครับ ว่าโจนั้นดื่มอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะน่าอร่อยเลย กลิ่นแม่งเหม็นยังกับขี้ไหม้ โดยระหว่างทางนั้นโจก็ได้ขับรถให้กับแอลลี่ดูแผนที่ไปเรื่อย โดยมีจุดหมายอยู่ที่ไวโอมิงตามเดิม ซึ่งแอลลี่ครับก็ได้ถามเรื่องของทอมมี่ว่าจริงๆแล้วครับทอมมี่กับโจเนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่า ทำไมในตอนนี้ถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันล่ะ โจก็เลยจัดการเล่าเรื่องของทอมมี่บางส่วนให้กับแอลลี่ได้ฟังนะครับ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยทอมมี่เป็นคนที่ชอบมีส่วนร่วมไม่ชอบอยู่คนเดียว อยากทำตัวเป็นฮีโร่อยู่เสมอ จนจบม.ปลายครับทอมมี่ก็เข้าไปสมัครเป็นทหาร และโดนส่งไปปฏิบัติการพายุทะเลทราย ซึ่งมันก็คือชื่อสงครามสงครามหนึ่งนั่นแหละ แต่ผลมันก็ปรากฏว่า การเป็นทหารในสงครามเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ทำให้เขารู้สึกเป็นฮีโร่เลยสักนิดพอหลัง สิบสอง ปีของการระบาดของซอมบี้เชื้อราทอมมี่ในตอนนั้นก็โน้มน้าวโจนะครับให้เข้าร่วมกลุ่มเพื่อเดินทางไปที่บอสตันซึ่งโจเองก็ตอบตกลงไปเพราะว่าเป็นห่วงน้องชายครับที่ชอบทำอะไรสุ่มเสี่ยงอยู่เสมอนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าโจครับได้เจอกับเทสตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาจนทอมมี่เองก็ได้มารู้จักกับมาลินโดยเธอครับก็ได้ชวนเขาไปที่กลุ่มไฟไฟโดยความที่เขาชอบในการเป็นฮีโร่ของประชาชนอยากกู้โลกอะไรแบบนั้นจนในตอนนี้ครับข่าวล่าสุดที่โจได้มาว่าทอมมี่ได้ออกจากกลุ่มไฟไฟแล้วด้วยเพราะเหตุผลอะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้ทอมมี่ในตอนนี้ครับตัวคนเดียวแล้วโจต้องการเดินทางไปช่วยน้องชายเพื่อมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้แต่ทั้งคู่ครับติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเดินทางไปถึงปลายทางแล้วเนี่ยด้วยเมืองครับที่มันค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรจะหาทอมมี่เจอได้อย่างไรกันยังไงก็หาเขาไม่เจอเป็นแน่แต่พระเอกก็ตอบกลับเธอไปนะครับว่าเพราะความแน่วแน่ของเขานั่นแหละยังไงครับก็ต้องหาทอมมี่ให้เจอให้ได้แล้วพอทั้งคู่ในตอนนี้ได้ขับรถมาสักพักพอถึงจุดที่ต้องผ่านอุโมงค์ไปครับกลับได้พบว่าอุโมงค์ที่ว่านี้มันได้ตันไปเสียแล้วเนื่องจากมีซากรถกีดขวางมากมายมันก็เลยบีบให้โจครับบอกให้แอลลี่รอในรถก่อนละกันเดี๋ยวเขาจะออกไปดูข้างนอกก่อนซึ่งผลก็ปรากฏว่าโจก็เจอแต่ร่างไร้วิญญาณครับที่ถูกทิ้งร้างมานานแล้วแล้วก็รถพังขนาดใหญ่ไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยขับฝ่าไปได้จริงๆซึ่งแอลลี่ก็เสนอนะครับว่าเราควรจะขับย้อนกลับไปดีหรือเปล่าหรือจะขับอ้อมไปก็ได้นะเสียเวลาหน่อยแต่น่าจะไปได้ซึ่งโจก็มองว่ายังไงก็ไม่ขับย้อนกลับไปแน่มันเสียเวลามากเกินไปครับโจก็เลยมีความคิดว่างั้นเราลองขับเข้าเมืองดีกว่าไหมเผื่อว่าจะหาทางอ้อมที่ไม่ไกลไปได้พอถึงตอนนั้นครับค่อยหาทางในการกลับเส้นหลักของเราต่อจนทั้งคู่ในตอนนี้ได้ขับรถเข้ามาในเมืองหลวงขนาดใหญ่แล้วก็ติดปัญหาเข้าจนได้เมื่อโจกับแอลลี่ครับไม่สามารถหาทางออกไปที่ทางหลวงคืนได้เลยมันก็เลยทำให้แอลลี่เริ่มปวดหัวแล้วครับเพราะว่าแผนที่ในตอนนี้มันมีเส้นทางที่ค่อนข้างงงไปหมดแถม Google Map ในตอนนี้ก็ไม่มีบริการเสียด้วยจนในตอนนั้นครับแอลลี่ก็ตะโกนให้โจนั้นหยุดรถตอนนี้ก่อนเพราะว่าเธอสังเกตเห็นเหมือนกับเขตกักกันอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับแถวนี้แบบพอดีและก็ไม่พบว่ามีรถของพวกเฟด้าอยู่ด้วยจากนั้นครับก็ได้มีคนบาดเจ็บคนหนึ่งตะโกนขอให้พวกเขานั้นช่วยเหลือซึ่งตอนที่โจได้เห็นแวบแรกของชายคนนี้นั้นเขาก็ได้สั่งให้แอลลี่ครับจัดการรัดเข็มขัดอย่างเร่งด่วนแล้วโจก็เริ่มต้นในการขับซิ่งหนีไปในทันทีซึ่งในตอนแรกแอลลี่ไม่เข้าใจว่าโจต้องการจะทำอะไรกันแน่คนคนนั้นขอความช่วยเหลือจากเราไม่ใช่หรอซึ่งผลก็ปรากฏว่าโจคิดถูกครับมันคือกับดักมาตั้งแต่แรกคนกลุ่มนั้นพยายามจะโจมตีพวกเขากลับไปด้วยหากกระสุนมากมายครับจนในตอนนี้รถของพวกเขาทั้งคู่ก็พังเละและไม่สามารถขับรถได้ต่ออีกต่อไปก่อนที่โจกับแอลลี่ครับจะลงมาจากรถเพื่อหาที่หลบก่อนแล้วกันในขณะที่คนพวกนั้นครับก็จู่โจมรถของพระเอกอย่างไม่ยั้งก่อนจะขู่พวกเขากลับไปว่าให้โจส่งเสบียงในรถมาให้พวกเขาทั้งหมดเลยแล้วเราจะปล่อยให้นายมีชีวิตรอดต่อไป แต่โจกลับไม่เชื่อครับยังไงพวกนี้ก็ไม่เว้นพวกเราไว้หรอกก็เลยพยายามจะหาทางครับในการตอบโต้กลับให้ได้ซึ่งก่อนอื่นครับโจได้สั่งให้แอลลี่นั้นไปหลบในรูก่อนละกันระหว่างที่เขารับมือกับคนพวกนี้ซึ่งเมื่อโจประเมินดูแล้วครับคนที่มันยิงใส่โจในตอนนี้เนี่ยมันมีกันอยู่สองคนโดยเขาเองก็จัดการสอยคนหนึ่งร่วงไปได้นั่นก็เลยเหลืออีกคนหนึ่งครับเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งผลมันก็ปรากฏว่าไอ้โจรคนนั้นเนี่ยได้ลอบเข้ามาจู่โจมโจที่ทางข้างหลังจนเขาเองก็เสียท่าครับล้มลงไปนอนกองกับพื้นซึ่งโจรเองก็ไม่รอช้าครับจัดการงัดกระบอกปืนขึ้นมาเพื่อบีบไปที่คอของโจอย่างจังจนเขาเองก็หายใจไม่ออกเตรียมพร้อมครับจะไปคุยกับรากมะม่วงทว่าในตอนนั้นแอลลี่ที่หลบอยู่ครับก็มีความกล้ากล้ากลัวกลัวหยิบปืนที่เธอเคยเก็บไว้ในกระเป๋าออกมาก่อนที่เธอจะตัดสินใจครับลั่นไกปืนกระบอกนั้นอัดไปที่กลางหลังของโจรจนโจก็รอดมาจากโจรมาได้มันก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยโจรคนนั้นขอร้องชีวิตจากโจให้ปล่อยเขาไปเถอะสิ่งที่เขาทำครับมันผิดไปแล้วซึ่งพระเอกก็ไม่รอช้าได้มีการสั่งให้แอลลี่ไปรอข้างนอกในขณะที่เขาจะปิดงานกับไอ้โจรคนนี้ซึ่งโจกับแอลลี่ก็ต้องมาคิดกันต่อว่าจะเอายังไงต่อไปดีรถในตอนนี้ก็ไม่สามารถขับไปต่อได้แล้วซึ่งความคิดของโจในตอนนี้ครับก็มองว่าเราต้องเดินทางครับไปหาตึกสูงๆก่อนละกันเพื่อใช้มันครับในการเบิกเส้นทางเพื่อหาว่าเส้นทางไหนครับเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยบ้างโดยการมองจากที่สูงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากกว่าก่อนที่ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดของเรื่องจะตัดไปที่ชายแก่คนหนึ่งในตอนนี้ได้ถูกจับตัวมาสืบสวนสอบสวนครับจากคนอีกกลุ่มหนึ่งโดยเธอคนนี้เองครับก็มีชื่อว่าแคทเธอรีนเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนี้กำลังเค้นถามคุณหมอของเธอเองครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างเพราะว่าแคทเธอรีนคนนี้กำลังจะแก้แค้นครับให้กับพี่ชายของเธอที่เคยถูกซ้อมจนเดี้ยงซึ่งบุคคลที่เธอกำลังตามหาในตอนนี้ก็มีชื่อว่าเฮนรี่แต่ทว่าชายแก่คนนี้ก็ปฏิเสธให้ความร่วมมือแต่อย่างใดไม่ยอมบอกข้อมูลใดๆครับให้กับแคทเธอรีนได้รู้เลยซึ่งมันก็เลยทำให้เธอค่อนข้างโกรธมากๆเกือบจะพลั้งมือในการจัดการกับไอ้ชายแก่คนนี้ไปแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยสมัครพรรคพวกของเธอครับก็ได้เอาร่างไร้วิญญาณของไบรอันและก็เพื่อนของเขาครับกลับมาส่งที่ค่ายพร้อมกับบอกว่าเมื่อแต่กี้นี้มีคนจัดการกับพวกเขาเหล่านี้มาซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของคนนอกทำเป็นแน่ครับถ้าไม่ใช่พวกเฟรด้างั้นอาจจะเป็นพวกทหารรับจ้างก็เป็นได้ซึ่งแคทเธอรีนก็ได้เสนอกับลูกน้องไปว่าถ้าเธอมีหมอเนี่ยจะสามารถช่วยชีวิตสองคนนี้ได้หรือเปล่าซึ่งลูกน้องก็บอกกับเธอไปตามตรงครับว่าต่อให้เธอมีหมอวิเศษในตอนนี้ก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาเหล่านี้ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าเดี้ยงไปนานแล้วด้วยมันก็เลยทำให้แคทเธอรีนในตอนนี้ค่อนข้างโกรธมากๆและต้องการมาระบายความแค้นครับกับชายแก่คนนั้นไหนๆแกก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปงั้นก็ลาก่อนแล้วกันปังแล้วชายแก่คนนั้นครับก็ไปคุยกับรากมะม่วงในทันทีซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแคทเธอรีนครับก็ลงมาปลุกปั่นทุกคนในค่ายว่าการจากไปของไบรอันนั้นจะต้องเป็นฝีมือของเฮนรี่ไม่มีผิดแน่ๆคนที่เธอนั้นต้องการอยากจะล่าเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครก็ตามเราต้องหามันให้เจอให้ได้ว่าแล้วครับแคทเธอรีนก็ออกคำสั่งไปให้ลูกน้องทุกคนในตอนนี้ครับกระจายตัวออกไปทั่วทั้งเมืองเพื่อตามหาตัวเฮนรี่ให้เจอให้ได้ซึ่งแต่ละคนที่ออกไป ก็ไปพร้อมกับอาวุธแบบครบมือครับในขณะที่ทางฝั่งของโจกับแอลลี่ที่แอบซ่อนตัวอยู่ในบ้านแถวๆนั้นเนี่ยก็รู้นะครับว่าคนกลุ่มนี้พยายามจะตามหาตัวของพวกเขาอยู่ซึ่งแอลลี่ก็มองว่าถ้าคนพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มเฟรด้าและก็ไม่ใช่พวกฟลายฟลายเนี่ยแล้วกลุ่มคนพวกนี้เป็นใครกันแน่ล่ะซึ่งโจเองครับก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันแต่สิ่งที่โจบอกได้ในตอนนี้เลยก็คือพวกเราต้องอยู่ที่นี่ก่อนสักพักหนึ่งจนกว่าที่พวกมันครับจะไปค้นหาที่บริเวณอื่นหลังจากนั้นเราค่อยวิ่งไปหลบที่ตึกสูงๆซึ่งตึกที่อยู่ใกล้สุดในตอนนี้ครับก็ห่างไปสี่ช่วงตึกด้วยกันพวกเราจะเดินทางไปที่ตึกนั้นจนกว่าที่เสียงรถของพวกมันจะเงียบลงซึ่งระหว่างที่นั่งรอกันอยู่นั้นครับโจเองก็ติดใจเรื่องที่แอลลี่นั้นใช้ปืนในการจัดการกับโจรคนนั้นซึ่งโจเองก็มองว่าแอลลี่ครับยังเป็นเพียงแค่เด็กไม่อยากให้มีความรู้สึกไม่ดีอะไรแบบนั้นในตอนลั่นไกโดยแอลลี่ก็ได้บอกกับโจไปตามตรงนะครับว่าการลั่นไกครั้งนั้นของเธอเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยเธอเคยทำแบบนี้มากับคนอื่นแล้วมันก็เลยทำให้โจครับเริ่มปรับความคิดใหม่เกี่ยวกับแอลลี่ในในเรื่องมันก็บานปลายมาถึงขนาดนี้แล้วโจก็เลยจัดการสอนวิธีการใช้ปืนที่ถูกต้องให้กับแอลลี่ได้รับฟังซึ่งมันก็เลยทำให้เธอครับมีความสุขมากๆที่ได้รับการยอมรับจากโจสักทีหนึ่งและไม่ต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอีกต่อไปแล้วแถมพระเอกเองยังอนุญาตให้เธอครับพกมันเอาไว้ติดตัวอีกด้วยและเมื่อในตอนนี้ทางสะดวกแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่รอช้าสิครับจัดการเดินทางออกไปจากที่นี่ในทันทีเพื่อเดินทางไปที่ตึกสูงในขณะที่ทางฝั่งของแคทเธอรีนในตอนนี้ที่เดินสำรวจกันอยู่นั้นก็ได้พบกับเบาะแสอะไรบางอย่างพวกเขาในตอนนี้ครับได้เดินเข้าไปในตึกแห่งหนึ่งที่มีห้องลับอยู่ข้างบนบ้านจนได้เจอเข้ากับเศษอาหารกระป๋องและก็รูปวาดการ์ตูนของพ่อลูกครับซึ่งเธอก็รู้ในทันทีว่านี่ต้องเป็นของเฮนรี่และก็แซมลูกชายของเขาเป็นแน่และเมื่อแคทเธอรีนดูจากสภาพของกระป๋องเธอก็เลยคาดเดาได้ว่าอาหารของพวกเขาทั้งคู่ในตอนนี้ครับใกล้จะหมดลงแล้วแหละและเฮนรี่คงไม่ปล่อยให้แซมหิวเป็นแน่เพราะฉะนั้นครับแผนการต่อไปของเธอก็เลยวางแผนให้มีการเตรียมเสบียงเพื่อเป็นเหยื่อล่อเพราะว่าเขาครับคงอยู่ไม่ไกลจากนี้อย่างแน่นอนและเพิ่มเวรยามครับในการเฝ้าเสบียงเป็นสองเท่าถ้าเฮนรี่ออกมาเมื่อไหร่ก็จัดการแม่งได้เลยก่อนที่ตัวของแคทเธอรีนครับจะพบกับเรื่องที่น่าตกใจเลยก็คือในห้องเก็บของของตึกนั้นครับบริเวณพื้นดินของในห้องในตอนนี้มันได้เกิดรอยร้าวไปทั่วทั้งห้องและมันกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆราวกับว่ามีอะไรบางอย่างครับกำลังเติบโตอยู่ที่ใต้ตึกนั้นซึ่งก็ดูเหมือนว่าแคทเธอรีนกับพวกครับจะรู้กันเป็นอย่างดีว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ลูกน้องก็เลยเสนอกับแคทเธอรีนไปนะครับว่าเราควรเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสมุนทุกคนดีกว่าไหมก่อนที่ทุกอย่างครับจะสายเกินไปแต่แคทเธอรีนเองกลับไม่คิดแบบนั้นเธอมองว่าครับปัญหาที่อยู่ตรงหน้านี้ยังไม่ใช่ปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดของเรามันสามารถรอได้อยู่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ครับคือการจัดการเรื่องของเฮนรี่ให้จบก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์เรื่องนี้กันทีหลังก็ได้บอกได้เลยครับว่าถ้าจะให้คนดูอย่างเราเดาสิ่งที่อยู่ใต้ดินในตอนนี้เนี่ยมันก็คงเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซอมบี้เชื้อราเป็นแน่ที่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทรงพลังแล้วก็น่ากลัวแบบสุดๆไปเลยก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโจแล้วก็แอลลี่กันต่อ ทั้งคู่ในตอนนี้ได้เดินทางมาถึงที่ตึกแห่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยที่มีจำนวนชั้นที่สูงมากๆด้วยเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากความสูงที่ว่านี้ครับในการคิดหาทางหนีไปจากที่นี่ให้ได้ออกไปจากเมืองแห่งนี้ครับเพื่อตามหาตัวทอมมี่กันต่อซึ่งการที่เขาอยู่ที่สูงเนี่ยจะทำให้มีข้อได้เปรียบในการหลบพ้นสายตาของคนกลุ่มนั้นรวมไปถึงหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกซอมบี้เชื้อราครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดึกอยู่พอสมควรแล้วโจเองก็มองว่ายังไงครับคืนนี้เราคงต้องค้างอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันแล้วค่อยคิดหาวิธีการเดินทางในวันถัดไปก็ได้ซึ่งก่อนนอนในคืนนั้นโจก็ไม่ลืมครับจะเอาเศษแก้วที่แตกมาโรยไว้ตามพื้นเพื่อที่ว่าครับจะได้ใช้มันในการปกป้องตนเองไม่ให้โดนคนลอบมาทำร้ายในตอนที่เขานั้นหลับอยู่เมื่อไหร่ครับที่มีคนมาเดินผ่านเนี่ยมันจะได้ยินเป็นเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอะไรแบบนั้นซึ่งแอลลี่ก็พูดจาแซวโจนะครับว่าเธอนั้นแอบรู้มาว่าหูข้างขวาของโจเนี่ยไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ถึงโจจะโรยเศษแก้วไว้แบบนั้นก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อยู่ดีเพราะยังไงครับเขาก็ไม่น่าจะได้ยินตอนที่หลับหรอกมั้งซึ่งแอลลี่ก็ไม่ลืมจะถามว่าว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับหูของนายกันแน่ล่ะมันก็เลยทำให้โจรีบสวนเธอกลับไปครับว่าอย่าไปสนใจเลยเรานอนกันเถอะดีกว่าโดยก่อนนอนเนี่ยแอลลี่ก็ไม่ลืมจะเล่นมุกกับโจด้วยนะครับว่าสงสัยบ้างไหมว่าหมีอะไรทำให้โลกร้อนบอกเลยครับว่าเจอคำถามนี้เข้าไปเนี่ยโจถึงกับงงแดกไปเลยทีเดียวหมีบ้าอะไรครับจะทำให้โลกมันร้อนได้ละเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่รู้คำตอบครับรีบพิมพ์ตอบกันมาตอนนี้เลยว่าแล้วแอลลี่ก็ได้เฉลยให้กับเราคนดูได้ฟังว่ามันก็คือหมีขั้วโลกยังไงล่ะแม่เป็นมุกที่แบบว่าห้าบาทสิบบาทจริงๆครับและทั้งคู่ในตอนนี้ก็หัวเราะกันออกมาอย่างสนุกสนานก่อนที่แต่ละคนเนี่ยจะหลับปุ๋ยไปอย่างมีความสุขซึ่งโจในคืนนั้นก็จัดการในการนอนตะแคงขวาด้วยเพื่อที่ว่าเขาครับจะใช้หูซ้ายในการเงี่ยฟังจนกระทั่งตกดึกของคืนนั้นอยู่ๆครับแอลลี่ก็ตะโกนเรียกชื่อโจถึงสองครั้งดังๆด้วยกันกว่าที่เขาจะได้สติตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตนเองเนี่ยเผลอนอนเปลี่ยนท่าครับไปตะแคงซ้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้และพบว่าในตอนนี้แอลลี่กับตัวของโจเนี่ยได้ถูกชายสองคนปริศนาชักปืนขึ้นมาขู่อยู่และก็เตรียมความพร้อมจะเล่นงานโจกับแอลลี่ในทุกเวลาที่พวกมันนั้นต้องการทีนี้แหละครับชะตากรรมของโจกับแอลลี่ในตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปพวกเขาทั้งคู่ครับจะสามารถเอาชีวิตรอดมาจากคนพวกนี้ได้หรือเปล่าเราคนดูคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน The Last of Us อี พี ต่อไป อี พี ที่ห้าครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ได้จบไปนี่ประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของสองบุคคลปริศนาที่เพิ่งจะบุกเข้ามาจัดการกับโจแล้วก็แอลลี่ตอนที่หลับกันอย่างแน่นอนคือถ้าเรามองกันตื้นๆครับคงจะคิดว่าคนพวกนี้เนี่ยต้องเป็นสมัครพรรคพวกของพวกแคทเธอรีนเป็นแน่ที่ได้บุกค้นหาทั่วทั้งตึกครับจนมาเจอเข้ากับตัวของพระเอกแล้วก็แอลลี่แล้วหรือเปล่าแต่ถ้าเราคนดูมาคิดกันดีๆแล้วนี่สองคนที่ว่านี้ครับมีผู้ใหญ่คนหนึ่งและก็เด็กอีกคนซึ่งบอกว่าเลยว่ายังไงครับก็ต้องเป็นเฮนรี่กับแซมเป็นแน่ที่แคทเธอรีนนั้นเคยหมายหัวพวกเขาไว้แบบไม่มีผิดซึ่งการมาของทั้งสองคนในตอนนี้มันก็ได้สร้างปมปัญหาครับขึ้นมาอีกหลายๆข้อด้วยกันว่าพวกเขาในตอนนี้เป็นใคร เคยมีประวัติอะไรกับกลุ่มของแคทเธอรีนกันแน่ ทำไมพวกเธอครับต้องออกตามล่าคนกลุ่มนี้อย่างดุเดือดขนาดนั้นด้วย ซึ่งถ้าเป็นศัตรูกันแค้นกันธรรมดาครับ ก็ไม่น่าจะล่าโหดกันขนาดนี้หรอก เป็นไปได้ไหมครับว่านี่อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเธอหรือเปล่า หรืออีกประเด็นหนึ่งครับว่าหลังจากพวกเขาทั้งคู่ได้ควบคุมตัวโจกับแอลลี่ได้สำเร็จแล้ว ทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ครับจะร่วมมือกันในการหาทางเอาตัวรอดไปจากคนกลุ่มนั้น หรือไม่ก็ห้ำหั่นกันเอง อันนี้เราคนดูคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อแล้วแหละครับ เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยตัวซีรีส์ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ เป็นการเปิดเส้นทางของตัวละครแต่ละตัว ให้สามารถเดินทางไปได้เส้นทางที่หลากหลายมากๆ จนเราคนดูครับก็ไม่อาจจะจินตนาการได้เลย ว่าบทสรุปของเรื่องราวที่ว่านี้จะไปสิ้นสุดลงที่ตรงจุดไหน ที่ได้ใครรอฟังสรุปในเรื่องตอนต่อไปจากพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคลิปใหม่มาลง เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด subscribe กันไว้ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด อย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินกันด้วยล่ะ เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย ส่วนใครที่เป็นสายฟังเพลงครับชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย และใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ สนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอครับแอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ